ไทยแลนด์ ครั้งแรก รักเลย สวัสดีครับ เรื่องราวของหนุ่มชาวเวียดนามที่ชื่อตงตง เขาได้ตัดสินใจมาเที่ยวเมืองไทยแบบกระทันหัน เพราะเจอราคาแพ็กเกจทัวร์ที่ค่อนข้างถูก เรามาดูปฏิกิริยาของคุณตงตงว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร กับการท่องเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกของเขา
สวัสดีครับ ผมชื่อตุงตุง เป็นคนเวียดนามครับ
ครั้งแรกกับการเดินทางไกลไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ไม่คิดว่าการเดินทางไกลในครั้งนี้ฉันตัดสินใจเพียงสองวันเท่านั้น ที่จะมาท่องเที่ยวประเทศไทย เพราะฉันรู้จักคนขายทัวร์ในประเทศไทย ได้ราคามาถูกมากๆ ฉันใช้เวลาคิดเพียงห้านาที เป็นครั้งแรกที่ฉันจะมาท่องเที่ยวประเทศไทย ในเวลาห้าวันสี่คืน สองคืนอยู่พัทยาและสองคืนอยู่ที่กรุงเทพ เที่ยวบินล่าช้าสี่ชั่วโมง หลังจากผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาเรียบร้อยและรับสัมภาระที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไทยแลนด์
รายการต่อไปนี้
Hello Thailand.
รายการต่อไปนี้
สวัสดีครับ เอาไปที่ไหน เอาไปแบงคอก
ตอนแรกก็คิดว่าถุงอะไรที่เขาเอามาแขวนไว้ เขาบอกว่าเป็นถุงสำหรับคนที่เมารถ โชคดีที่ผมนั่งอยู่ท้ายสุดของรถบัสไม่มีใครนั่งข้างผมเลย อาหารมื้อเย็นแรกที่ประเทศไทยมันน่าแปลกใจมาก อาหารอร่อยสุดๆ และที่พิเศษที่สุดคือต้มยำกุ้ง คืนแรกที่ประเทศไทยพวกเรากำลังเช็คอิน โรงแรมที่พวกเราพักเป็นโรงแรมที่ดีมาก และที่สำคัญมีภาษาเวียดนามด้วย พรุ่งนี้เช้าทุกคนจะได้รับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ บรรยากาศในโรงแรมมันดีมาก พนักงานทุกคนก็พูดภาษาเวียดนามได้ ห้องพักของผมมันดีมาก พร้อมวิวเมืองในยามค่ำคืน คืนแรกในกรุงเทพของพวกเรามาเที่ยวตลาดจ๊อดแฟร์ ตลาดจ๊อดแฟร์อยู่ห่างไม่ไกลจากที่พักของพวกเรา ปัจจุบันตลาดจ๊อดแฟร์มีสองแห่ง ตลาดจ๊อดแฟร์ที่เรามาเป็นแห่งแรก และแห่งที่สองก็ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ ร้านขายอาหารในประเทศไทยพวกเขาตกแต่งร้านและจัดสินค้าดูสวยงามมาก นี่คือหอคอยซี่โครงยักษ์ที่โด่งดัง ปลาหมึกที่นี่ใหญ่มาก น้ำจิ้มก็อร่อยด้วยเครื่องเทศ วันที่สองในประเทศไทยของพวกเรา ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปเมืองโบราณ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองโบราณ สถานที่จำลองสถานที่สำคัญของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม พระราชวัง อนุสาวรีย์ เบื้องหน้าของผมคือปราสาทสรรเพชญ ศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์สมัยอยุธยา มองเห็นได้ชัดเจน หลังคาจะทับซ้อนกันหลายชั้น หน้าต่างประตูล้วนได้รับการออกแบบอย่างประณีตบรรจง เป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่น่าประทับใจยิ่งนัก สถานที่ตามที่ไกด์ได้แนะนำมีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ไร่ แต่เรามีเวลาเยี่ยมชมเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ผมกำลังมองหาร้านเช่าชุดพื้นเมือง ผมอยากจะลองใส่ดู ผลงานชิ้นนี้ช่างน่าประทับใจยิ่งนัก ลวดลายที่ปราณีต การติดกระจกจำนวนมากช่างสวยงาม มองดูด้วยตาเปล่ากระจกชิ้นเล็กชิ้นน้อย โดนแสงระยิบระยับ สถานที่ สามสิบห้า พระปรางสามยอด สวยงามมาก มันสวยงามน่าประทับใจ เมืองโบราณแห่งนี้ยิ่งใหญ่มาก และกำลังก่อสร้างอีกมากมาย ผมมาสะดุดตากับอาคารที่มีความโดดเด่นที่มีสีเหลือง ผมไม่เข้าใจความหมายถ้าแปลเป็นภาษาเวียดนาม ว่าสถานที่นี่เรียกว่าอะไร ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำสีภาคพัทยา ผมสงสัยว่าเรือมันจะขึ้นฝั่ง มันจะขึ้นฝั่งจริงๆเหรอ อ้าว มันขึ้นได้ด้วย มันมีล้อ ว้าว ข้าวเหนียวมะม่วง นี่จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงครั้งแรกของผมในประเทศไทย รสชาติมันจะเค็มนิดๆ หอมข้าวเหนียว แต่ข้าวเหนียวแข็งไปนิดนึง ราคา ห้าสิบ บาท ถูกมาก เบื้องหลังกว่าจะได้ภาพสวยๆ ร้านนี้ขายขนมเค้กไทยราคา สี่สิบ บาท ดูน่าสนใจเช่นกัน รสชาติมันเหมือนแป้งสุกทอด หวานๆเค็มๆ กลิ่นมะพร้าว หอมใบตอง ดูเหมือนเค้กสเปน ไส้กรอกนี้ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ มันก็ไส้กรอกธรรมดาทั่วไป มีกลิ่นหอมตะไคร้ มันไม่ใช่ไส้กรอกชนิดหมูบดละเอียด อร่อยดี อร่อยดี ร้านบาร์บีคิวขนาดใหญ่ ร้านบาร์บีคิวแห่งนี้มีอาหารมากมาย ใช่ว่าจะอร่อยกับทุกคน สำหรับผมร้านนี้อร่อยน้อยที่สุดในทริป ผมอร่อยอย่างเดียวคือกุ้งสด นี่ก็เป็น reaction บางส่วนของคุณตงตง หนุ่มชาวเวียดนามที่มาเที่ยวไทยครั้งแรก เรามาส่องดูความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้รับชมคลิปวิดีโอของคุณตงตง ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรก คุณหมินเหยียน ชอบบรรยากาศจังเลย คุณทังเหงียน ฉันกำลังมองหาที่เที่ยวในเมืองไทย มันเป็นวิดีโอแนะนำการท่องเที่ยวที่ฉันเจอโดยบังเอิญ มันเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทยปลายปีนี้ คุณเอ็นทู ฉันกำลังจะไปเที่ยวเมืองไทย เห็นคลิปของคุณแล้วน่ารักน่าเอ็นดู คุณดูเหงียน ใส่ชุดไทยได้หล่อมาก ชาวไทยก็ได้เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ มาเที่ยวสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยนะ แนะนำเพื่อนมาเยอะๆ หนึ่งปีมีครั้งเดียว คุณตรงๆก็ได้เข้ามาตอบ ผมชอบเทศกาลสงกรานต์ของคุณ แต่ปีนี้คงมาไม่ได้ คุณไดมอนด์ อาหารไทยรสจัดเพราะคนไทยจะกินคู่กับข้าวจืดๆ ถ้ารสเผ็ดมากๆ จะกินผักร่วมด้วย คุณตงตงก็ได้เข้ามาตอบ ฟังดูน่าสนใจนะ แต่ผมทานเผ็ดไม่ได้ คุณวูฮอง ฉันก็กำลังจะไปเที่ยวเมืองไทยเหมือนกัน คุณเอเหงียน เวียดนามเป็นผู้นำอาเซียน คุณบีควิกก็ได้เข้ามาตอบ จะเอาชนะสิงคโปร์ได้อย่างไร คุณดองวู คลิปของคุณข้อมูลน้อยเกินไป อยากฟังเพิ่มเติมครับ คุณดีที ฉันสังเกตเห็นว่าผู้ชายเวียดนามมาเที่ยวเมืองไทยแต่งชุดสวย ฉันเห็นแต่คอมเมนต์จากผู้ชายชื่นชมว่าหล่อ แต่ฉันไม่เห็นสาวไทยคนไหนชื่นชมว่าหล่อ ฉันคิดว่าเมืองไทยอันตรายเกินไปโดยเฉพาะเรื่องเพศ คุณตงตงก็ได้เข้ามาตอบ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศไทยมี แอล จี บี ที เยอะมาก แต่พวกเขาก็สุภาพและเป็นมิตรมาก วิดีโอของฉันผู้ชมส่วนมากจะเป็นผู้ชาย นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายถึงคอมเมนต์มากกว่าผู้หญิง ชาวไทยก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ เราเป็นประเทศที่ใจดีมีมารยาทครับ ไม่ต้องกลัวคนไทย คนไทยใจดีพึ่งได้ ถ้ามาดีก็ดีกับหลายเท่า ถ้าไม่ดีกับคนไทยจะใจร้ายกับหลายเท่า คุณโทนี่ อาหารไทยมีรสหวานเหมือนที่ไส้ง่อน แต่รสเผ็ดกว่า ทิวทัศน์สวยงามกว่า โดยเฉพาะวัดวาอาราม และพระราชวัง มีสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงาม ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอาหารจานโปรดของผม ผมชอบวิดีโอนี้ภาพสวยมาก คนไทยเป็นมิตรและอัธยาศัยดี ขอบคุณที่ถ่ายทอดวิดีโอสวยๆให้ดูครับ คุณแลมเหงียน อาหารไทยแสนอร่อย ราคาโอเคเหมือนในเวียดนาม เมื่อเดินทางไปประเทศไทยครั้งแรกคุณต้องไปกับทัวร์เท่านั้น เพื่อทำความเข้าใจประเพณีและวัฒนธรรมของไทยเสียก่อน คุณเอ็นเหงียน ฉันไปเที่ยวมาหมดแล้ว คุณวิวเหงียน ราคาแพ็กเกจทัวร์น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้าน ถ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รีบคว้าเลยสิ คุณไมเหงียน ประเทศไทยสวยมาก แต่ละทัวร์มีราคาที่แตกต่างกัน ฉันยังสับสนว่าควรจะเลือกทัวร์ไหนดี คุณเอเหงียน ถ้าไปเที่ยวเมืองไทยกับบริษัททัวร์ คงได้แวะแค่วัดวาอาราม และซื้อของจากร้านค้าที่ขายให้นักท่องเที่ยวเท่านั้น แนะนำให้ไปเที่ยวด้วยตนเองดีกว่า คุณตงตงก็ได้เข้ามาตอบ นี่มันเป็นครั้งแรกที่ผมมาเที่ยวเมืองไทย ผมอยากรู้อยากลองดู ครั้งหน้าผมจะมาคนเดียวครับ คุณมิโลเหงียน ฉันวางแผนจะไปเที่ยวเมืองไทย หลังจากที่ฉันได้ดูคลิปวิดีโอของคุณแล้ว ฉันไม่อยากไปเที่ยวเมืองไทยกับทัวร์อีกแล้ว คุณตงตงก็ได้เข้ามาตอบ หากคุณท่องเที่ยวด้วยตัวคุณเอง คุณจะมีอิสระเรื่องเวลาและสถานที่ คุณฟางเหงียน หลังจากที่กินหมูกระทะที่ไทยแล้ว ก็ต้องไปเดินย่านโคมแดงต่อ คุณดุยเหงียน มันอาจจะขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคล ฉันคิดว่าการเดินทางคนเดียวยังดีกว่าไปกับทัวร์ เพราะการไปกับทัวร์บางอย่างมันน่าเบื่อและค่อนข้างจำกัด คุณตงตงก็ได้เข้ามาตอบ นี่มันเป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย ผมคิดว่าค่อนข้างดีเลย ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง แถมได้ความรู้จากสถานที่แต่ละแห่งแบบเจาะลึก ครั้งหน้าผมจะมาเที่ยวด้วยตนเองบ้าง และนี่ก็เป็น reaction บางส่วนของคุณตงตงที่มาท่องเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก และความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ชมคลิปต้นเรื่องได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ